อ่ะตอนนี้นะมีอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับรถตกข้างทางนะครับระหว่างเดินทางไปอำเภอหล่มสักนะ
จอดยัง รับรถยัง
ยัง ยังไม่ได้ดับเครื่อง เรามาดูครับ ตอนนี้รถกู้ชีพมานะครับ สวัสดีครับ
นะครับพี่มีอะไรช่วยไหม
ป่าครับเป็นยังไงบ้างครับคนขับ
ญาติกันเหรอ
ป่าครับ
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
ก็รอรถสไลด์รถยก
รอรถมาสไลด์
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ มันมาจากฝั่งไหนครับนี่
มาขึ้นมาเสียหลักมาจากนู่น
อ๋อคือวิ่งมาจากฝั่งนู้น สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไร
เจ็บตรงไหนไหม อ๋อ มันมีอาการยังไงพี่ทำไมถึงจะเป็นอย่างนั้น
มันลื่นถนนลื่น
อ๋อช่วงฝนตกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับ
อืมช่วงฝนตกเมื่อกี้นะทุกท่านก็มาจากฝั่งนู้นเนาะพี่
ใช่ครับ
ต้องรอรถสไลด์มา โอ้ล้อติดเลย ยางอะไรหลุดเลยนะทุกท่านสวัสดีครับ ว่าจะไปอ่าลำปางครับ โอ้น้ำมันเครื่อง ฉีดไปนู่นเลยครับ อ๋อ อ๋อคือรูดรูดบนนี้มาใช่ไหมครับนี่ อ๋อนี่คือมีแต่คราบน้ำมันเครื่อง นู่น วิ่งมาจากนู้นแล้วก็ข้ามลื่นเนาะน่าจะลื่นแล้วก็ขึ้นบนนี้มา เนี่ยมีน้ำมันเครื่องไหลมาเต็มเลย ไหลก็อันนั้นไป ตอนแรกนึกว่า พุ่งมาไหลแล้วก็พุ่งชนตรงนี้ไม่ใช่นะทุกท่าน คือขึ้นมาจากตรงนู้นเลยนะครับกลวม กลวมอันนี้มา โอ้ สภาพเพลาหลังเนี่ยคือล้อหลังติดกับซุ้มเลย แต่ว่าคนขับไม่ได้เป็นอะไรนะเดี๋ยวรอรถสไลด์มา นี่คราบน้ำมันเครื่อง ก็ขับมาพอดีนะครับเมื่อกี้ ก็จะเดินทางไป จังหวัดลำปางเนาะ
สิบวันแล้ว
มาเจอพอดี
ดวง
แต่ว่า
ดวงคงจะสวยอะพี่ประกันคาดเอาเลย
คน คนขับไม่เป็นอะไรนะครับไม่ได้เจ็บอะไร
ดีพี่ ถ้าไม่ถ้าไม่
ก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับบริเวณตรงนี้
ลงอย่างนี้
เป็นทางขึ้นเขาพอดี
ไม่เกิดนะพี่เพราะว่าเราประคองพวงมาลัยอยู่ด้วยเลย
อืม อ่ะ ไปเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อะไรก็มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะรอรถสไลด์มาสไลด์ไปอีกทีหนึ่ง ก็เป็นเส้นทางระหว่างอุทยอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
ใช่
ไปผมยังครับผมยังค่อยหรอก
นะครับ ไป
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณมากๆครับคุณตำรวจ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็มารอ standby แล้ว
ใช่แบบนั่งรอรถยก
นะครับ ใช่
ว่าลงนานแล้ว แต่ดีนะคนขับไม่เป็นอะไร
ใช่คนขับไม่เป็นอะไรก็ถือว่าโชคดี
แสดงว่า ใช่ตั้งสติได้อยู่
กลวมมันนั้นมาเลย
เออ
กลวมมันนี้ขึ้นไปเลย
แสดงว่ามาความชำนาญด้วย
นะครับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เป็นอุบัติเหตุระหว่างเดินทางเนาะ แต่ว่าโชคดีคนขับก็ไม่เป็นอะไรครับ
ใช่
สวัสดีครับ